สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZB Auto Reviews วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงพลังและมีชื่อเสียงที่สุดในโลกนั่นก็คือ CH สี่สิบเจ็ด Chinook ไม่ว่าจะเป็นรุ่น D หรือ F เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงสองใบพัดตัวนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพหลายประเทศทั่วโลกด้วยความสามารถในการบรรทุกหนัก และยกระดับปฏิบัติการต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของ CH สี่สิบเจ็ด นั้นถือว่ามีเอกลักษณ์มากด้วยลำตัวที่ยาวและมีสองใบพัดขนาดใหญ่ด้านหน้าและด้านหลังใบพัดทั้งสองนี้หมุนในทิศทางเดียวกันทำให้สามารถยกน้ำหนักได้มาก และรักษาความสมดุลของตัวเครื่องได้ดีสำหรับรุ่น D ถูกพัฒนาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และถือเป็นรุ่นปรับปรุงจาก CH สี่สิบเจ็ด ซี โดยเพิ่มความสามารถในการบินตอนกลางคืนและปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ในห้องนักบิน เมื่อมาพูดถึงรุ่น F จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนกว่ารุ่น D ตรงที่รุ่น F มาพร้อมกับเครื่องยนต์ T ห้าสิบห้า จี เอ เจ็ดหนึ่ง สี่ เอ ซึ่งมีกำลังมากขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น รวมถึงการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ทำให้การนำทางและการควบคุมเฮลิคอปเตอร์มีความแม่นยำสูงขึ้น นอกจากนี้ตัวโครงสร้างลำตัวยังได้รับการเสริมความแข็งแรงและลดการสั่นสะเทือน ทำให้การบินนุ่มนวลและปลอดภัยมากขึ้น CH สี่สิบเจ็ด Chinook สามารถบรรทุกสิ่งของได้หลายประเภทไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ขนาดเล็กยุทโธปกรณ์ หรือแม้กระทั่งบุคลากรทางทหารรุ่น D สามารถบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัม ส่วนรุ่น F สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกรัม ซึ่งถือว่ามากสำหรับเฮลิคอปเตอร์ในคลาสเดียวกันการบรรทุกหนักนี้ยังรวมถึงการใช้เชือกยกสิ่งของหรือการทำ sling load ที่ช่วยให้สามารถขนส่งอุปกรณ์ไปยังพื้นที่ห่างไกลได้ ในด้านความเร็ว CH สี่สิบเจ็ด ดี มีความเร็วสูงสุดประมาณ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรุ่น F สามารถทำความเร็วได้ใกล้เคียงกันแต่ด้วยเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงใหม่ ทำให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและสามารถบินในระยะทางไกลกว่าเดิม การทำงานในสภาพอากาศต่างๆ เป็นอีกจุดเด่นของ Chinook เพราะทั้งรุ่น D และ F สามารถบินในสภาพอากาศเลวร้ายฝนตกหนักหรือแม้แต่หิมะทำให้การปฏิบัติการทางทหารหรือช่วยเหลือภัยพิบัติมีความยืดหยุ่นสูง CH สี่สิบเจ็ด ยังมีระบบป้องกันตัวเองที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบตรวจจับและหลบหลีก ขีปนาวุธ ระบบต่อต้านเครื่องยิงจรวด หรือแม้แต่การติดตั้งอาวุธปืนกลเพื่อป้องกันตัวในระหว่างปฏิบัติการรุ่น F นั้นได้ถูกอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมอาวุธให้แม่นยำมากขึ้น ทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้รวดเร็ว การบินของ Chinook มีความพิเศษตรงที่ระบบสองใบพัด ช่วยให้มันสามารถขึ้นลงแบบ Vertical Takeoff and Landing ได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป แต่ข้อได้เปรียบของมันคือสามารถบินไกล และบรรทุกน้ำหนักมากกว่ารุ่นเดียวกันทำให้เหมาะสำหรับปฏิบัติการทางทหารที่ต้องการความเร็วและความมั่นคง หนึ่งในจุดเด่นของ ซี เอช สี่สิบเจ็ด คือความยืดหยุ่น ในการใช้งานหลายประเทศนำไปปรับใช้ในงานหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นภารกิจบรรทุกทหารการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ หรือการขนส่งอุปกรณ์หนักตัวอย่างเช่นกองทัพสหรัฐใช้ Chinook ในการปฏิบัติการในอัฟกานิสถานและอิรักเพื่อขนส่งยุทโธปกรณ์และพลับไปยังพื้นที่ที่เข้าถึงยาก ในแง่ของการควบคุมการบิน Chinook ต้องใช้ความชำนาญสูงนักบินจะต้องคุ้นเคยกับระบบสองใบพัดที่ซับซ้อน การประสานงานระหว่างนักบินและเจ้าหน้าที่ในห้องควบคุมมีความสำคัญมาก เพราะการบรรทุกน้ำหนักมาก จะมีผลต่อการทรงตัวและการตอบสนองของตัวเครื่องการฝึกอบรมนักบิน Chinook จึงเข้มข้น และต้องใช้เวลานานแต่เมื่อชำนาญแล้วนักบินสามารถทำงานในสภาพที่อันตรายและซับซ้อนได้อย่างปลอดภัย สำหรับรุ่น F มีการติดตั้ง glass cockpit หรือห้องนักบินดิจิทัล ทำให้นักบินสามารถอ่านค่าต่างๆได้ง่ายขึ้น และลดความซับซ้อนของการควบคุมระบบนำทาง จี พี เอส และอินฟราเรด ช่วยให้สามารถปฏิบัติการในเวลากลางคืน หรือในสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบอัตโนมัติ ช่วยให้การบินระยะไกลง่ายขึ้นและปลอดภัยกว่าเดิม Chinook ยังถูกออกแบบให้ซ่อมบำรุงง่าย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากในการปฏิบัติการทางทหารการออกแบบที่เน้น modular ทำให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วน หรือซ่อมแซมเครื่องยนต์ได้รวดเร็วลดเวลาที่เครื่องบินต้องอยู่ในโรงซ่อม และช่วยให้การปฏิบัติการต่อเนื่องไม่ถูกขัดจังหวะ พูดถึงประวัติศาสตร์สักนิด ซี เอช สี่สิบเจ็ด ดี เริ่มให้บริการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และถูกใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลกรุ่น F ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปี สองพัน เพื่อเพิ่มสมรรถนะและความน่าเชื่อถือปัจจุบันหลายประเทศเช่น สหรัฐอเมริกาอังกฤษญี่ปุ่น และออสเตรเลียใช้ Chinook เป็นเฮลิคอปเตอร์หลักสำหรับปฏิบัติการลำเลียงหนัก สิ่งที่ทำให้ ซี เอช สี่สิบเจ็ด Chinook โดดเด่น ไม่ใช่แค่ความสามารถบรรทุกหนัก หรือบินไกลแต่เป็นความยืดหยุ่น และการปรับตัวในการปฏิบัติการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสงครามภัยพิบัติ หรือภารกิจทางมนุษยธรรมการรวมกันของเทคโนโลยีการบินที่ทันสมัยเครื่องยนต์ทรงพลัง และการออกแบบที่คำนึงถึงความปลอดภัยทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลก เมื่อเราพูดถึง ซี เอช สี่สิบเจ็ด ดี เอฟ สิ่งหนึ่ง ที่ไม่ควรมองข้ามคือการบรรทุกบุคลากร รุ่น D สามารถบรรทุกทหารได้ประมาณ สามสิบสาม ห้าสิบห้า นายขึ้นอยู่กับลักษณะการจัดที่นั่งส่วนรุ่น F ก็ใกล้เคียงกันแต่มีการปรับปรุงระบบภายในให้สะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น ทำให้ทหารสามารถเดินทางไกลโดยไม่เหนื่อยล้ามาก ด้านเทคโนโลยีการบิน Chinook ใช้ Tandem Rotor System ซึ่งเป็นระบบสองใบพัดเรียงต่อกันทำให้ไม่ต้องใช้หางช่วยในการทรงตัวนี่คือหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทำให้มันสามารถบรรทุกของหนัก และรักษาความสมดุลได้อย่างดีนอกจากนี้ระบบไฮดรอลิกและไฟฟ้าที่ใช้ควบคุมใบพัดยังช่วยให้การตอบสนองของเครื่องบินรวดเร็วและแม่นยำ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือระบบเชื่อมต่อและสื่อสาร ซี เอช สี่สิบเจ็ด เอฟ มีการติดตั้งระบบวิทยุและสื่อสารหลายชั้นทำให้นักบินสามารถติดต่อกับฐานหรือเฮลิคอปเตอร์ลำอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และลดความเสี่ยงในปฏิบัติการที่ซับซ้อน สรุปแล้ว ซี เอช สี่สิบเจ็ด ดี เอฟ Chinook คือเฮลิคอปเตอร์ที่ครบเครื่องในทุกด้าน ตั้งแต่ความสามารถในการบรรทุกหนักการบินระยะไกลความปลอดภัยความแม่นยำในการนำทางไปจนถึงความยืด